สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม ArcMap 10 นะคะ ในเรื่องแบบจำลองเวกเตอร์ การหาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนนะคะ กำหนดประเด็นปัญหานะคะก็คือ 1. การใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทใดบ้างที่จะได้รับผลกระทบทางในการสร้างเขื่อนในรัศมี 500 เมตร และมีพื้นที่เท่าใดนะคะ 2. การใช้ประโยชน์ที่ดินที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนอยู่ในตำบล อำเภอ และจังหวัดใดบ้างและมีพื้นที่เท่าใดนะคะ กำหนดปัจจัยค่ะ 1. ขอบเขตน้ำท่วมถึงในพื้นที่ที่ศึกษานะคะ 2. แผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดิน 3. ขอบเขตการปกครองนะคะ การเตรียมข้อมูลนะคะ ได้แก่การเชื่อมต่อข้อมูล การปรับแก้และตรวจสอบข้อมูลนะคะ ทำการนำเข้าชั้นข้อมูลขอบเขตการปกครองนะคะ ที่โฟลเดอร์ป่าสักนะคะ แล้วก็เลือก A5138i A5238III A5238IV A5239III นะคะ ไปที่แถบเครื่องมือ Geoprocessing ค่ะ แล้วก็เรื่อง Merge นะคะ ทำการ merge ข้อมูล4ระวางนะคะ แล้วนำไปเก็บเซฟไว้ในโฟลเดอร์เรานะคะ ตรง Output Dataset ตั้งชื่อว่า admin นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลใหม่ที่ทำการเมิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะไปที่ Catalog นะคะ แล้วก็ไปที่ป่าโฟลเดอร์ป่าสักนะคะ แล้วก็เลือกโค้ดค่ะ แล้วก็เลือกตารางชื่อ lutam lutam ค่ะ แล้วก็ luamp ค่ะ แล้วก็ luprv ค่ะ เชื่อมตาราง attribute ของชั้นข้อมูลที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ กับตาราง luprv ด้วยคำสั่ง join แบบ1ต่อ1หรือกลุ่มต่อ1ก็ได้ โดยให้ชั้นข้อมูลเมื่อสักครู่เป็นตัวตั้งต้นนะคะ เปิดตาราง attribute ชั้นข้อมูลสักครู่ค่ะ แล้วก็ ใช้ field ชื่อ prv_id เป็นตัวเชื่อมตารางนะคะ เราจะเชื่อมแบบจอยนะคะ ในช่อง1นะคะ เราใส่เป็น prv_id ค่ะ ช่องที่3ก็เช่นกันนะคะ ช่องที่2ก็เป็น luprv นะคะ แล้วก็ช่องที่3เลือก prv_id ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เชื่อมตาราง attribute ของชั้นข้อมูล เมื่อสักครู่นะคะ กับตาราง LUAMP ด้วยคำสั่ง join ค่ะ ในช่องที่1นะคะ ให้เราเลือกเป็น amp_id ค่ะ ช่องที่2นะคะ เป็น luamp ค่ะ แล้วก็ช่องที่3เลือกเป็น amp_id ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเชื่อมตาราง attribute ของชั้นข้อมูลเมื่อสักครู่กับตาราง lutam นะคะ ด้วยคำสั่ง join อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ช่องแรกนะคะ ให้เลือกเป็น ADMID ค่ะ แล้วก็ช่องที่2เป็น LUTAM นะคะ แล้วก็ ADMID ค่ะ ช่องที่3 จากนั้นกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะนำเข้าข้อมูลเมื่อสักครู่นะคะ ที่เป็นขออภัยค่ะ จากนั้นนะคะ นำเข้าข้อมูลแอดมินของเรานะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง buffer ค่ะ ตรง geoprocessing ชั้นข้อมูลนะคะ ให้มีระยะเป็นชั้นข้อมูล input feature ให้เลือกเป็น admin นะคะ แล้วก็ตรง fill ให้ตั้งค่าเป็น 500 นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ สักครู่นะคะ ขออภัยค่ะ ช่อง Linear Unit นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 500 แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะได้ข้อมูลที่ทำการ buffer นะคะ ต่อไปเป็นคำสั่งคลิปนะคะ ให้ไปที่แถบเครื่องมือ Geoprocessing แล้วก็เลือกคลิปนะคะ ทำการช่องแรกนะคะ ให้เราเลือกเป็น Admin ค่ะ ช่องที่2นะคะ เราเลือกเป็น ADD ค่ะ แล้วก็ช่องที่3ทำการเซฟนะคะ แล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ จะได้ดังรูปนะคะ ต่อไปนะคะ นำเข้าชั้นข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินคือ 15 13 8i นะคะ ค่ะ แล้วก็ 15 23 8 III ค่ะ แล้วก็ 52 39 III ค่ะ ไปที่คำสั่ง merge ค่ะ ทำการ merge ทั้ง4ระวางนะคะ ได้แก่ 15138i แล้วก็เลือก 15138i ค่ะ แล้วก็ 5238IV ค่ะ ค่ะ นำเข้าชั้นข้อมูลนะคะ คือทำการ merge สี่ระวางนะคะ แล้วก็เซฟไว้ในไฟล์ของเรานะคะ ตั้งชื่อว่า LU ค่ะ แล้วกดเซฟค่ะ แล้วก็กดโอเค ก็จะปรากฏดังรูปนะคะ ต่อไปนะคะ เชื่อมตาราง attribute ของชั้นข้อมูล LU กับตาราง LU code ค่ะ โดยใช้คำสั่ง join นะคะ โดยให้ใช้ L ใช้ตาราง LU attribute เป็นตัวหลักนะคะ คลิกขวาที่ตาราง LU attribute ค่ะ แล้วก็เลือก join นะคะ ข้างบนนะคะให้เลือกเป็น LU code ค่ะ อันที่สองก็เลือกเป็น LU code นะคะ อันที่สามเช่นกันค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็จะทำการจอยตารางเรียบร้อย จากนั้นไปที่คำสั่งคลิปค่ะ บนแถบ Geoprocessing นะคะ ช่อง Input Feature นะคะ เลือก LU ค่ะ ช่อง Clip Feature นะคะ เลือกเป็น ADM ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ขออภัยค่ะ ตรง Output Feature Class นะคะ ให้เราทำการเซฟในโฟลเดอร์ของเราค่ะ กดเซฟค่ะ จากนั้นจะปรากฏดังรูปนะคะ ไปที่คำสั่ง Union ค่ะ รวมชั้นข้อมูล Admin นะคะ กับ LU 500 เข้าด้วยกันด้วยคำสั่ง Union ค่ะ แล้วตั้งชื่อว่า Final ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ก็จะได้คำสั่งดังจะแสดงผลนะคะ ไปที่คำจากนั้นเปิดตาราง Attribute Final ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Add Field ค่ะ คำนวณพื้นที่นะคะ โดยการสร้างชื่อ field เป็น area นะคะ Type เป็น float ค่ะ ตารางข้างบนนะคะเป็น 20 สเกลเป็น 2 ค่ะ จากนั้นนะคะคลิกขวาที่ field area นะคะ area เมื่อกี้ที่สร้างนั่นแหละคลิกขวาแล้วก็เลือก calculate geometry ค่ะ กด yes ค่ะค่ะ จะปรากฏพื้นที่ดังรูปนะคะ จากนั้นไปที่โปรแกรม Microsoft Excel ค่ะแล้วเปิดแฟ้มนะคะ แล้วก็เปิดข้อมูลที่เราทำการเซฟข้อมูล Final ไว้สักครู่นะคะเปิดตารางข้อมูล Final เป็นที่เป็น .dbf นะคะ จะได้ดังรูปนะคะ ไปที่คำสั่งแทรกค่ะ กด Pivot Table ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จะปรากฏแถบ Pivot Table Field List ขึ้นมาทางด้านขวามือนะคะ ติ๊กถูกที่ LUPRV_PRV1 ค่ะ เพื่อแสดงชื่อจังหวัดที่มีพื้นที่อยู่ที่เขตเขื่อนป่าสักนะคะ ติ๊กถูกที่ LUAMP_AMP1 ค่ะ ก็จะแสดงชื่ออำเภอที่มีพื้นที่อยู่ในเขตเขื่อนป่าสักนะคะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณ